ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม NatGG ศูนย์ศูนย์เก้า คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Minecraft ช้างกันนะครับผมนะซึ่งเป็นเกม Minecraft ของปลอมไม่ใช่ของแท้แต่มันคล้ายของแท้และในคลิปนี้ผมจะมาเล่น Minecraft กันซึ่งภารกิจในคลิปนี้คือการหาเพชรโดยที่ไม่ตายถ้าตายคือผมจะปิด challenge และจะไม่เล่นเกม Minecraft อีกอันนี้ผมพูดเล่นเดี๋ยวเราไปสร้างโลกกันเลยโอเคไปชื่อผมจะตั้งชื่อว่าผีหลอกวิญญาณหลอนเรียบร้อยผีหลอกวิญญาณหลอนผมก็ได้ตั้งชื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยในโหมดเอาชีวิตรอดโอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งแรกนะครับที่ผมต้องทำเลยนะครับในการเข้ามาในเกมนี้นั่นคือการตัดไม้ใช่ครับคือการตัดไม้ซึ่งท่านผู้ชมคงสงสัยว่าทำไมผมไม่ทำ Roblox และทำไมผมไม่ทำ Minecraft ผมไม่มีคอนเทนต์แล้วครับผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรนอกจากทำเกม Minecraft ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ซึ่งเป็น Minecraft ของปลอมไม่ใช่ของแท้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคราฟอาวุธกันตอนนี้นะครับผมก็ได้ที่ทำอาวุธเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งต่อไปที่ผมต้องทำนะครับคือการทำที่ตัดไม้แล้วก็ที่ขุดหินเพื่อที่ผมนั้นจะมาสร้างบ้านแล้วก็ขุดถ้ำเพื่อที่เราจะหาเพชรกันแต่อุปกรณ์เรายังมีไม่พร้อมเพราะฉะนั้นเราควรตัดไม้ก่อนเพื่อที่จะได้อุปกรณ์ที่ครบครันแล้วก็หาเพชรตอนนี้ผมนั้นยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นเราต้องตัดไม้ผมได้ไม้มาเยอะอยู่โอเครู้สึกว่าผมจะเกิดตรงป่าซะด้วยทำไมมันเกิดดีจังที่อื่นมีให้เกิดเยอะแยะไม่เกิดมาเกิดตรงป่านั่นแหละครับที่ผมเรียกว่าชีวิตตอนนี้นะครับผมคิดว่าผมจะขุดหินเพื่อที่จะทำที่ขุดหินแล้วก็ขวานหินนะครับเพื่อที่จะได้ขุดเร็วขึ้นอันนี้มันที่ขุดไม้นะมันไม่ค่อยเร็วหรอกครับผมจะทำที่ขุดหินเพิ่มความเร็วอุ้ยผมเจอผมเจอถ่านว้าวน่าตื่นเต้นจังสิ่งต่อไปนะครับที่ผมต้องทำนะครับผมนะคือการขุดหินและสิ่งสำคัญในคลิปนี้เลยนะครับนั่นคือการอย่าตายถ้าผมตายผมจะต้องเริ่มเกมใหม่นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมนั้นต้องระวังอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นผมจะขุดต่อไปแบบนี้เรื่อยๆและตอนนี้นะครับผมก็ได้ขุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้มาสิบแปดก้อนแล้วนะครับตอนนี้ผมจะทำที่ขุด หินแล้วก็ขวานหินเพื่อที่จะนำมาตัดไม้ แต่บ้านเอาไว้ทีหลัง อุ้ย รู้สึกว่าผมจะเจอลาวา ของจริงซะด้วย ของจริงไม่ใช่คนแสดง อ่ะ เดี๋ยวเราไปขุดถ่านกันเลย โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะทำทอสนะครับ เอามาเยอะๆเลย พอคลิปนี้ผมจะลงถ้ำโอเคครับ ผมก็ได้ทอสมาหกสิบแท่งแล้วนะครับ สิ่งต่อไปนะครับที่ผมจะทำนั้นนะครับ นั่นคือการขุดเหมืองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะขุดเหมืองกันนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ท่านผู้ชมต้องทำนะครับ คือการกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดอย่าลืมไปกดกันด้วยนะครับ กดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม และมันจะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันให้เยอะๆด้วยนะครับ นะ อย่าลืมกดกันให้เยอะๆด้วย คลิปนี้ผมจะแปลกๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าผมนั้นไม่มีคอนเทนต์ทำ ผมก็เลยดูเครียดๆหน่อย เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามด้วย มันจะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมเลยนะครับ โอเค ไป เราลงถ้ำกัน โอเค ไป เราลงถ้ำกัน ปักทอดเลยครับ เพิ่มความสว่าง ในนี้จะมีอะไรบ้างเนี่ย อุ้ย เจอถ่านครับ เราต้องขุดแล้วสินะ ไป ขุดกัน คลิปนี้นะครับ ผมจะมาหาเพชรกันนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าจะเจอเพชรไหม แต่ต้องเจอแน่ๆ อันนี้ผมเดานะ ปักทอดเพิ่มความสว่างครับ ขุดเลยขุดเลย ว้าว ตอนนี้นะครับ ผมได้ถ่านมาเยอะพอสมควร อุ้ย ตรงนี้ยังมีอีกครับ ขุดต่อเลยครับ โอเค ผมคิดว่าถ่านน่าจะหมดแล้ว ยังไม่หมดนี่หว่า ทำไมมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมไม่เห็นได้ไง โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ถ้าด้านในเป็นทางตันนี่ผมจะโกรธมากเลยนะ อุ้ย เป็นทางตรงครับ เอานั่นไงผมว่าแล้วทางตัน โอชีวิตสนครับ เราจะขุดต่อนะครับ อุ้ย ผมลืมดูหลอดอาหารเลย หลอดอาหารผมลดลง เพราะฉะนั้นผมจะต้องไปหาของกิน แล้วก็ หรือไม่ผมต้องไปคุยขยะหาเศษอาหารเพื่อที่จะ ประทังชีวิตของผม รู้สึกว่าที่นี่นั้นจะเป็นป่า ไม่มีสัตว์ตัวไหนอาศัยอยู่ หรือเปล่าวะ โอ้ไงเจ้าไก่น้อย นายคงจะอยากจะเป็นอาหารของฉันใช่หรือไม่ มันไม่ตอบ แสดงว่าใช่ โอเค ตอนนี้นะครับ ผมได้เนื้อไก่มาแล้ว ผมจะต้องทำ เตาผิงเพื่อที่จะทำการ ทำอาหาร โอเค หวังว่าผมจะอิ่ม และไม่หิวตาย แต่สิ่งสำคัญเลยครับตอนนี้ครับที่ผมอยากจะมีนั่นคือเตียงนอน ผมอยากมีเตียงนอนมากๆครับตอนนี้ แต่ผมยังไม่เจอแกะสักตัวเพื่อที่ผมจะมาทำเตียงนอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปล่าแกะกัน ผมมีอาหารครับ กินอาหาร ว้าว ตอนนี้หลอดอาหารผมเกือบเต็มครับ ทำไมไม่เต็มวะเนี่ย อุ้ย ว้าว ผมเจออะไรเนี่ย อุ้ย ผมเจอหมู ของจริง ของจริง ตายซะ ว้าว ของจริงครับ ของจริง เจอหมูของจริงเลยทีนี้ เราไปหาอาหารดีกว่า ไม่สิ หาแกะ ผมเกิดในป่า มันจะเจอแกะไหมเนี่ยวันเนี้ย ผมว่าน่าจะไม่เจอครับ โอ้โอ รู้สึกว่าตอนนี้นะครับ จะเริ่มค่ำๆแล้วนะครับ ผมนั้นจะต้องรีบหาแกะเพื่อที่จะมาทำเตียงนอน ไม่งั้นตอนกลางคืนผมอาจจะโดน monster ทำร้ายได้นะครับ ตายแล้วทีนี้ ผมไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไง หายตายเถอะผมผมมาเกิดที่ไหนเนี่ย โอ้โห สูงขนาดนี้ผมไม่กล้าลงหรอกครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งด้วยนะครับ อุ้ย มีฐานด้วยตรงนั้นเห็นไหม โอ้ยเจ็บ ในนี้น่าจะมีของดี ว้าว ถ้ำลึกลงไปข้างใน ว้าว มันเริ่มจะกลางคืนแล้วครับ เริ่มจะไม่ปลอดภัย ผมจะเริ่มมองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ย โอ้ย ตกอีกแล้ว เข้าถ้ำดีกว่าครับ ถ้ำอะไรไม่รู้เข้าไปก่อน ทางตัน ไอ้บ้าเอ้ย ตอนนี้นะครับ ตอนกลางคืนแล้วครับ ผมนั้นไม่มีเตียงนอน และไม่มีอาหาร ไม่สิ มีอาหารนี่หว่าลืมดู เพราะฉะนั้นนะครับ ผมนั้นจะต้องขุดเหมืองแล้วล่ะ ขุดไปก่อนครับ เผื่อผมอาจจะเจอเหล็กก็ได้นะครับ ถ้าเจอ creeper นี่ผมจะโกรธมากนะครับ ผมเล่นเกมนี้โดน creeper ระเบิดอัดหลังมาหลายรอบแล้ว ผมไม่รู้นะครับว่าจะโดนอัดหลังอีกหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ขุดมาลึกพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ผมคิดว่าผมอาจจะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เนื่องจากว่าผมนั้นขุดนานมากแล้วตอนนี้ แล้วก็หลอดอาหารผม โอโน ผมต้องไปทำอาหารกินแล้ว โอเค ไป เรามาทำอาหารกินกัน ผมมีแค่เนื้อหมูสองชิ้น แล้วก็ไม้เอามาเผาเพื่อที่จะเป็นพลังงานให้นั้น พลังงานให้กับหมูเพิ่มความร้อน เพื่อที่มันนั้นจะได้ร้อนแล้วก็กลายเป็นอาหารที่สุกและกินได้ ถ้าดิบกินไม่ได้เดี๋ยวขี้แตก อุ้ย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกัน รู้สึกว่าด้านนอกจะตอนกลางคืนอยู่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผมนะ เลื่อนกระดิ่งไปที่ทั้งหมด เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไร ผมตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาให้เยอะๆนะครับ ผมไม่มีเพื่อนเลย